ใช่เราเห็นนะทีนี้เพราะว่าเราอยู่ในนี่ไม่มีแล้ว
อ่า
เข้าใจไหมสัตว์แต่ว่าเห็น ไม่มีเราอยู่ในก้อนสกลกายนี้ก้อนสกลกายนี้ว่างจากสัตว์บุคคลตัวตน ตาเห็นรูปตาหูจมูกลิ้นกายก็คือรูปภายใน
เจ้าค่ะ
เมื่อไปกระทบกับรูปภายนอก เกิดความรู้ขึ้นมา นี่แหละ รูปกับนาม
เจ้าค่ะ
ยิงอาศัยกันเกิดอยู่นี่ หลงว่าสำคัญตนว่าเราเห็น
อืม
ก็เลยไปอยากได้ ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เราเห็นใครเห็น
ตา
ตาย
ตาเห็น
ตาเห็นเอาตานี่แหละคือเรา
เจ้าค่ะ
อืม
แต่ก่อนเราหลงว่าเป็นเราใช่ไหมล่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
อ่า
ตานี่แหละเป็นเราเป็นของของเรา
เจ้าค่ะ
พอเรามาถอดออกดูให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ตาเห็นรูปก็สัตว์แต่ว่าเห็น จึงจะไม่เกิดความโลภ ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะไม่มีเราไม่มีคนอยู่ในนี่
อืม
จึงไม่เกิดความโกรธ เพราะไม่หลง
อืม
เพราะดับความหลงได้แล้วดับอวิชชาได้แล้ว นี่แหละจิตของเราก็นิ่งว่างเป็นกลางอยู่ ไม่ยินดีเห็นก็ไม่ยินดี
ยินร้าย
ไม่ยินร้าย ไม่รักไม่ชัง ไม่โลภไม่โกรธ จิตของเราก็ตั้งอยู่เป็นกลางอยู่ ว่างเป็นกลางอยู่
วางเฉยอยู่
วางเฉยอยู่นี่เรียกว่ามัชฌิมะ
มัชฌิมปฏิปทา
ปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความเป็นกลาง ความเป็นกลางนี่แหละคือความพอดี รักก็ไม่เอาชังก็ไม่เอา ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เจ้าค่ะ
ดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอา ไม่เอาอะไรซ้ายก็ไม่เอาขวาไม่เอา ให้อยู่ตรงกลางนี่แหละเรียกว่ามัชฌิมะ เมืองพอ
เจ้าค่ะ
เมืองพอ เมืองพอนี่เมืองพอดี เขาเรียกว่าพระนิพพานเข้าใจไหม นี่แหละพระอรหันต์น่ะ เห็นก็ไม่ คอไม่หันไปอีกเลยทีเนี้ย
อืม
ทางนี้ได้ยินเสียงก็ไม่หันอีกคอ อะละหันเนี่ยไม่หันอีกเลย ไม่วิ่งตามโลกไม่วิ่งตามอารมณ์ไม่ยินดีใช่ไหมล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วอรหันต์ คือไม่หัน
ไม่ยินร้าย
ไม่ยินดียินร้าย
อ่ะไม่เจ้าค่ะ
ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้
นิ่งๆอยู่ตรงกลาง
อืม
ก็ไม่ทุกข์แล้วไม่ยินดีใช่ไหมล่ะไม่โลภ
ไม่โลภ เออ
คนทุกข์ก็เพราะโลภอยากได้หลายๆนั่นแหละ
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะโลภ
คนทุกข์ก็เพราะโกรธจัดหน้าดำหน้าแดง นี่แหละมันไม่
อันนี้หันบ่อยใช่ไหม
ไม่พอดี
ทีนี้เราไม่โกรธก็ไม่เอาโลภก็ไม่เอาให้อยู่
อ่า อันนี้อรหันต์นี่ไม่หันแล้ว
นี่แหละเรียกว่ามัชฌิมะปฏิปทา ชาติสุดท้าย
อ่า
ถ้าไปได้อย่างนี้
เอาละ
เจ๋วเลย
นี้รู้ได้ด้วยตัวเองใช่
ขันธ์ห้าเกิดดับ
เมื่อไหร่คะ
ไหมเจ้า
ปัจจตัง
เจ้าค่ะ
สันทิติโกผู้ถอดกายเจ้าของออกมาดู พึงรู้ด้วยตนเองว่าไม่มีคนมีสัตว์อยู่ในนี่
อืม
อืม
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ถ้ามาฟังอยู่นี้ไม่ถอดดูสงสัยอยู่นะ
ใช่
วิจิกิจฉาความโลเลสงสัยยังมีอยู่
เจ้าค่ะ
ถ้าถอดออกมาดูเราไม่เห็นคนจริงๆคนเขาเป็นเพียงสมมุติเท่านั้น คนจริงๆไม่มีคนมีโดยสมมุติเรามีโดยสมมุติเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ เรา สมมุติเนี่ยมันบังวิมุตติเอาไว้
เจ้าค่ะ
ท่านจึงเรียกว่าโลกบังธรรม
โอ้
โลกคือรูปเสียงกลิ่นรสนี่แหละคือโลก บังจิตธรรมคือจิต อารมณ์ก็เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสนี่แหละมันไปผสมจิตไปบังจิตเอาไว้ สมมุตินี่แหละมาบังวิมุตติเอาไว้เดี๋ยวนี้ ขันธ์ห้าเนี่ยบังพระนิพพานเอาไว้ ถ้าเราดับโลกดับอารมณ์ดับสมมุติดับขันธ์ห้าได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เห็นพระนิพพาน ปัจจตังเวทิตโบวินจูหิ
เตะ
อันวิญญูชนผู้ปฏิบัติ พึงรู้จำเพาะตน เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ไม่เห็นเรามีเรามีเขาอยู่ในนี่ก็ตนน่ะเป็นผู้รู้ จะไปบอกคนอื่นว่าโอ้ยไม่มีคนมีสัตว์อยู่นี่เขาไม่เชื่อหรอก
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อเขาถอด กายของเขาออกมาดูใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เขาจึงจะเชื่อ นะวันนี้ก็พูดให้โอวาทพอ
อืม
พบสุดท้ายนะโยมแม่ กล้าทานไหมนะ ทานทองเท่าหัวไม่เท่าทานผัวเข้าวัด ทานเมียเข้าวัดก็เหมือนกันนะ ทานทองเท่าหัวก็ไม่เท่าทานเมียเข้าวัด ไปโลดจะให้ท่านมาลาเอาไปไว้กับหลวงตาก็ได้หรอก
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย กล้าไปแต่อาจารย์เสถียรไปนะ หลวงตาพูดบ่อยๆไง อาจารย์เสถียรที่มาด้วย
ฮะ
วันนี้
ฮะ
วันนั้นพูดไปบ่อยๆไปวัดนึกว่าจะไปอะไรหลวงตาหลวงตามา ฉันเอาอาจารย์เสถียรมาให้หลวงตาว่า
มาทานมีมาทาน
มาทานให้หลวงตาว่าไง
โค้งสุดท้าย
น้ำตาไหลออกใช่ไหมเอาอะไรถึงน้ำตาไหล เอาอาจารย์เสถียรมาทานให้หลวงตาว่า
เอาสามีมาทาน
ครับ ดีใจหลายปลื้มอกปลื้มใจ
อ๋อปิติ
น้ำตาไหล
ปิติยินดี
ออก ตัดสินใจแล้วก็มาแล้วก็มาทาน ทีนี้ เราก็เลยไปถามอาจารย์เสถียรดู เอาไปยังไงเวลาออกมา โอ้ย 3-4 วันผมก็น้ำตาไหล คิดถึงเขาเหมือนกันว่า น้ำตาไหลเหมือนกันโอ้ มันขนาดนี้เนาะหลวงตาว่างั้นนะโอ้อันนี้มันแน่นมากนะ
ฮะ
น้ำตาไหลพอวันที่4ที่5ไปค่อยจางออกจางออกบ้าง ไม่อยากไปพบกับหมู่เลยกลัว เห็นแล้วส
ลองดูไหม
นี่แหละ ไปแล้วก็ไปดี
ฮะ
ไม่ใช่ไปให้ไปเป็นผัวเป็นเมียคนอื่นหรอกทานเข้ามรรคผลนิพพาน มันคนละอย่างกัน ได้อานิสงส์หลายไม่ใช่ทานผัวให้คนอื่นทานเมียให้คนอื่นหรอก
ให้คนอื่นทาน
ทานให้วัดวาศาสนา ทานให้วัดวาศาสนา ทานให้คนอื่นนี่จึง ช้ำใจเนาะ ผัวเราเนี่ยไปเป็นผัวของคนอื่นเนี่ย
ทำไมอยู่ในวัดสบายใจจัง
เอาวันนี้ก็เป็นกันเอง
ไม่ใช่ของคนอื่นแต่เป็นของศาสนา
พูดเป็นกันเองสนุก
ครับเดี๋ยวทางผ่านจะขอแวะ
ไป